ตอน 1 ทุ่มครึ่งนะคะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วใครคิดถึงกันบ้างเพราะว่าเราไปโรงเรียนนะคะ มันก็ทำให้มีการบ้านเยอะนะ แล้วมันก็ทำให้เราไม่มีเวลานะคะ ที่จะมาถ่ายคลิป จริงๆคือเราปวดฟันด้วยแหละ จริงๆเราต้องกลับมาแล้วเราก็ถ่ายคลิป จากความที่เราปวดฟันมากเลยนะคะ ปวดประมาณทุกวันเลยแหละ มันก็ทำให้ฉันไม่มีอารมณ์ ค่ะ แล้วก็ต้องทำการบ้านด้วยนะต้อง วันนี้ก็คือจริงๆเมื่อวานหยุดนะคะ แต่ไม่ได้ถ่ายนะ มานั่งเขี่ย ของนะคะ ทุกคนใครรู้ช่วยบอกหน่อยว่าขึ้นอย่างนี้ เขากำลังอัปเดตอยู่หรอคะ คืองงมากเลยค่ะว่าเขากำลังอัปเดตอยู่หรอ นะคะ เฮ้ยทุกคนมีแมปใหม่ที่เพิ่งสร้างเสร็จ มีแมปใหม่เยอะๆเลย เยอะมากเลย คนใครอยากได้แมปอะไร ก็คอมเมนต์มาได้เลยแก นะ โอ้ยแกด้า แมปใหม่เยอะมาก เอาใหม่เยอะจัง ทุกคนเราขอปิดเน็ตแล้วเปิดใหม่ เพราะเน็ตไม่ดีเลย มันไม่ค่อยที่จะดีของเลย มาละมาละเน็ตมาละเน็ตมาละ เน็ตมาแล้วนะคะ ทุกคนกว่าจะมาไม่ นานมากโอ้โหติ๊งหน่องติ๊งหน่องอะไรนะ แบบใหม่เยอะมาก ทุกคนก็คือฉันว่านะคะฉันจะ ไป คือช่วงนี้แล้วพอฉันกลับมานะคะฉันก็ต้องไปเรียนเดินแบบอีกทุกคน นะแล้ว ทีนี้ฉันก็เหนื่อยแล้วทีนี้ฉันก็ต้องมานั่งออกแบบ แมปของตนเองแล้วฉันว่าฉันจะปล่อยในเร็วๆนี้นะคะแต่ว่า ยังไม่ปล่อยดีกว่าจะไม่สร้างแล้วแล้วก็ต้องมานั่งเอาชื่อเพลงอีกนะคะว่าจะตั้ง แล้วก็เหมือนกระดาษที่ฉีกขาดได้ตลอดนะคะชื่อเพลงว่ารักของทุกคนไม่มีจากนะคะ เฮ้ยไม่ใช่สิพูดผิดพูดผิด รักของทุกคนมีจากแน่นอนไม่มีใครที่ไม่มีจากค่ะ นี่ก็จะเป็นชื่อนะคะไม่มีใครมีจากแน่นอนเนาะ อันนี้ก็จะมาปวดเพื่อน รักก็เหมือนกันใช่ ขาดได้ตลอด มันไม่ใช่ก้อนหินที่หยาดด้วยนะหัว กอดใจจาก็แทนคำว่ารัก กอดใจใครก็แทนคำว่า love you เธอมี U W W T T Y T Y นะคะ ก็อันนี้เป็นเพลงของเรานั่นเอง ถ้าที่ฉันร้องมานะ อันนี้เป็นย่อๆให้นะคะ ถ้าจริงคือยาวมาก ยังไม่ได้ไปอัดเลยนะทุกคน ว่าฉันจะอัดในโทรศัพท์นะคะ จะใช้ ที่ตัดคลิปอัดก็คือ แอปอะไรนะ คนแบบอัดคลิปอะ เฮ้ย แอปอัดคลิปนะคะ ช่วงนี้เล่น Roblox บ่อยมาก คือใครอยากเห็นเราเล่นSPD 3008บ้าง แต่ว่าฉันก็เล่นกับเพื่อนเพยนะคะ คนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว คนดังเลย ไม่ดังสิไม่ดัง ก็ไม่ได้เรียกว่าดังแต่มีผู้ติดตาม4คนละ ฉันยังมีคุณนายเพื่อติดตามอยู่ด้วย มีแต่คนให้กำลังใจฉัน แต่ฉันไม่มี คือฉันต้องคัดเอียงอะ ทุกคนเข้าใจคัดเอียงไหมเส้นมันจะเอียงเอียงอะแก เดี๋ยวคือกลับมาแก ตาลายหมดเลยจ้าวันนี้นะคะ เอาเดินยังไงวะ ล่าสุดเพื่อนตกแล้วหนึ่ง เราจะตกบอจ้าทุกคน นะ เราจะสูงมากเลย คือแบบอยากเห็นแมป ของคนไทยอ่ะ แต่ส่วนใหญ่อะที่เล่นอะจะเป็นของคนอังกฤษหมดเลยนะ ที่ฉันเล่นนะคะ คนบอกก่อนนะว่า ฉันเล่นแบบคนอังกฤษ อยู่แล้ว เพราะฉันเชื่อว่าคนอังกฤษพ่อแม่เขาจะแบบใจดีบ้างก็จะแบบให้ลูกเติมเกมได้ แต่ว่ามาเรานะ ใช่แบบเติมเกมบ่ได้อ่ะ แมวทุกคนเข้าใจบ่ คือว่าแมว พยายามที่จะเติมเกมเรา มันเติมเกมบ่ได้จริงๆเด้อ ลาขอโทษ จริงๆ ลาก็อยากทำ นะคะ เอา เร็วๆนี้ ว้ายอันนี้เป็นแมปของคนไทยนะคะ โอ้เขาสร้างมาใหม่อันนี้แต่เขาก็จะปล่อยเร็วๆนี้นะคะอันนี้ พี่ค่ะขอบคุณนะคะ โดจ้าทุกคน วันนี้เราก็จะถ่ายคลิปยาวๆเลยจนถึง2 ทุ่ม ประมาณแบบ1 ทุ่ม 5 1 ทุ่ม40นะคะ ประมาณ1 ทุ่ม 1 ทุ่ม 50นะเพราะ2 ทุ่มแล้วฉันก็ยังไม่นอนอยู่ดี ถ้าโดนจะตายเหรอ ไม่รู้เรื่องถ้าแม่ฉันบอกให้นอนฉันก็คือให้นอนจ้า แม่หนูขอเล่นเกมก่อนตุเย่ ตุเย่ได้ไง มันก็คือแบบ เอา โกโก้ คืออันนี้อยากเล่นมาก อยากลองเล่น เดี๋ยวฉันจะไปหา คนผู้สร้างแมปนะคะเพราะว่าผู้สร้างแมปคนนี้คือฉันไม่แน่ใจว่าเรารู้จักว่าแต่เหมือนฉันรู้จักเขานะคะ ฉันว่าฉันไม่รู้จักนี่ ฉันอาจจะโมโมไปเถอะ จริงๆก็ไม่รู้จักหรอกละเล่นละเล่น ไม่แน่ใจว่ารู้จักเปล่านะคะ แต่เห็นว่า อุ้ยตุย นะคะ ถ้าจบอันนี้ก็คือฉันจะหยุดนะเพราะว่าฉันจะใช้เวลาพักด้วย คือไม่ไหวแล้วเมื่อคืน แต่จะได้นอนคลิปก็ยังไม่ได้ปล่อยนะคะ ยังไม่ได้ปล่อยเลย คลิปบางอันก็ยังบ่ได้ปล่อยเลยนะจ๊ะ ทุกคนอีนี้มันจะมาดันทำเหี้ยอะไรวะ เราจะพยายาม stream เกมไปยาวๆให้นะคะ
ดึงนี่คือเส้นอะไรอะเราเจอมันตกมาจากฟ้าจนฝนตกวันนั้นน่ะไม่รู้ว่าจะกินได้ไหมอะทุกคน
เราจะสัญญากับทุกคนว่า ถ้า ทุกคนให้กำลังใจฉันต่อไปฉันจะไม่
ไปลองชิมกันเถอะไปลองชิม
แบบยังไงอะ
นี่มันคือสายลุง
คือมันจะไปต่อได้
ใช่มันกินไม่ได้เอามา
เอ้ย อันนี้จะเปลี่ยนอันแหละ อันนี้ไม่ได้นะคะ ก็จะไปอัน
ดึงนี่คือเส้นอะไรอะเราเจอมันตกมาจากฟ้าจนฝนตกวันนั้นน่ะไม่รู้ว่าจะกินได้ไหมอะ
เฮ้ยอันนี้ฉันจะเล่นให้จบเลยฉันสัญญา งั้นจบฉันก็จะไปนอนดูติ๊กตอกตอกตอกนะคะ ใครอยากเห็นแอปที่ฉันใช้บ้างแต่ฉันก็ไม่บอกอยู่ดี เพราะเขาไม่ได้ให้สปอนเซอร์นะคะ สปอนเซอร์ก็เข้าได้นะคะ คือตอนนี้เราจะบอกอายุในนี้นะทุกคน ก็คืออายุเรานะคะประมาณ8 ขวบนะคะแม่8หรือไม่ก็9นะคะ ปีนี้จะ9แล้ว ก็คือเดือนธันวานั่นแหละค่ะ นี่หลายปีเลย2-3 ปีได้ น่าจะหลายปีไม่ใช่2-3 ปีด้วยซ้ำค่ะ คือหลายปีมาก แต่ฉันก็จะแบบพยายามทำคลิปต่อไปนะคะ เออนั่นแหละ ก็เดิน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 ยาวๆ
ลูกเมียเขาเรียกว่า
ฮะ ฮะเดินยาวมากเลย
มะม่วงหิมพานต์ แล้วลูกไอเนี้ยน้องบิวเรียกว่าอะไร
นะคะ
สับปะรด แล้วเนี่ยลูกอะไร อะไรน้องบิว
ใครอยากเล่นก็ ต้องจอยตามเราเท่านั้นนะ ใครอยากเล่นกับเรานะคะ หรือใครอยากเล่นกับเจ๊แก้ม FC เจ๊แก้มบ้าง แก้วหรือแก้มนั่นแหละ หรือว่าใคร FC เจ๊ส้มนะคะ เจ๊ส้มนะคุณน่ารักมาก นะคะบอกเลยว่านางน่ารักสุดๆ ตกให้ดูเลยนะคะ วันนี้ก็จบจากแมปนี้ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อให้ดู เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อให้แน่นอน แน่นอนไม่มีผิดค่ะ แน่นอนเลยคลิปนั้นก็ยังไม่ได้ต่อเลยค่ะ รอของมาส่งอีก บายบายเด้อ ทุกคน บายบายนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ